พรรคเพื่อไทยวันนี้เท่าที่ได้คุยกับคนในพรรคเพื่อไทย
ครับ อืม
ค่ะ
คำอธิบายของเขาก็คือมีเสถียรภาพเพียงพออยู่ต่อได้แต่ก็ท่ามกลางคำถามว่าจะอยู่ต่อได้แค่ไหนอย่างไรเขาก็บอกว่าเขารับทราบว่าอาจจะอยู่ต่อได้ไม่ครบเทอมแต่นี่คือการอยู่ต่อเพื่อแสดงความรับผิดชอบนี่คือการแสดงความรับผิดชอบแทนที่จะไป ยุบสภาหรือลาออกแล้วหนีปัญหาแต่เขาก็รู้ว่าปัญหาและอุปสรรคข้างหน้ามันเยอะ
ครับ อืม
เยอะยังไงบ้างต้องบอกว่าเยอะไล่เลี้ยงให้ฟังอยู่เหมือนกัน
ครับ
เยอะนี่ก็คือเรื่องของการเคลียร์ปมความขัดแย้งไทยกัมพูชาอันนี้หน้างานมีอยู่แล้วแล้วก็รออยู่แล้วแล้วก็จะแสดงความรับผิดชอบนี้ในฐานะผู้นำประเทศเพื่อที่จะขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาแล้วก็หลังจากนั้นก็มีอยู่เยอะเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
จะเสียงคัดค้านต่อต้านรัฐบาลเพื่อไทย
อืม
หรือเสียง ไม่ยอมรับนายกแพทองธาร
ครับ
เขารับทราบว่ามีแต่ก็อยู่ได้ทำได้พยายามที่จะทำงานให้หนักมากขึ้นแสดงความตั้งใจให้มากขึ้นพอถามถึงว่าเปิดสภามาสสพรรคฝ่ายค้านเป็นภูมิใจไทยจะรับมือยังไง
ครับ อืม
ก็ต้องเคลียร์กันเป็นเรื่องๆเขาบอกแบบนี้แล้วก็แน่นอนว่าในแต่ละย่างก้าวนั้นมีความเสี่ยงอยู่
ครับ
เสี่ยงสำคัญของการเปิดสภาคือร่างกฎหมายจะผ่านไม่ผ่านตรงไหนยังไงตรงนี้น่ากลัวมากเพราะมีกฎหมายสำคัญสำคัญโดยเฉพาะงบโดยเฉพาะร่างคาสิโนนั่นคือการทำธุรกิจในสถานบันเทิงที่ยังค้างอยู่ร่างการทำประชามติ
อืม ครับ อืม
ค่ะ
ร่างนิรโทษกรรมก็จ่ออยู่เหมือนกัน
ครับ
จะถกแบบไหนยังไงก็เสี่ยงเหมือนกันถ้าเกิดว่าร่างคาสิโนไม่ผ่านสภาร่างคาสิโนนี่ถือเป็นกฎหมายการเงินนะ
อืม เรือธงของเพื่อไทย
ค่ะแล้วก็เรือธงแล้วก็เป็นกฎหมายการเงินเพราะว่าจะต้องใช้งบประมาณในการจัดตั้ง
ครับ
สำนักงาน
อืม
ถ้าไม่ผ่านขึ้นมาก็ต้องแสดงความรับผิดชอบ
ครับ
และพอไปเจองบประมาณปี 2569 อันนี้ก็ต้องแสดงความรับผิดชอบเหมือนกันเขารู้ว่ารัฐบาลนี้อายุสั้นแต่การลาออกไม่ใช่ทางออกของปัญหาในเวลานี้
ครับ อืม ไม่ลาออกแต่เข้าไปสภาเสียงปริ่มน้ำอะฮะทีนี้ทำยังไงล่ะ
ค่ะ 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 ถ้าเสียงปริ่มน้ำต้องบอกว่าตอนนี้เท่าที่คุยปริ่มน้ำจริงๆ
ครับ
แต่ในความปริ่มน้ำนั้นมีเสียงสนับสนุนรัฐบาล
อืม
อยู่ในพรรคฝ่ายค้าน
งูเห่าเหรอ
เขาบอกแบบนี้นะคะ
ครับ
แล้วในสถานะของรัฐบาลถ้าดูจริงๆตอนนี้บอกได้เลยว่า
อืม
ทุนของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยโดยที่มีนายกแพทองธารชินวัตรยังนั่งอยู่เนี่ยทุนเลยจริงๆเลยอยู่ที่ 200 เสียง
ครับ อืม
เพื่อไทยกล้าทำชาติไทยพัฒนาล่าสุดแถลงออกมาแล้ว
ครับ
ว่าไม่ถอนตัวจากพรรคร่วมประชาชาติอยู่แล้วชาติพัฒนาไทยรวมพลังและพรรคเล็ก
ครับ ครับ
อันนี้รวมกันเป็นทุน200แน่นอน
อืม
แต่ที่ไม่เป็นทุนและกำลังลุ้นกันอยู่นั่นก็คือรวมไทยสร้างชาติกับประชาธิปัตย์
ครับ
รวมไทยสร้างชาติกับประชาธิปัตย์ถ้าสองพรรคนี้มาในแบบเต็มๆยังคงอยู่ในพรรคร่วมแล้วก็มากันครบ
อืม ครับ
นั่นแหละค่ะเสียงปิ่มน้ำที่ปิ่มน้ำประมาณแบบ มีความไปบวก
ครับ
อาจจะถึง 273 ที่ถึง273เพราะว่าถ้า
อา
ค่ะ
สองพรรคนี้มาเต็มนะคะ
ครับ
ถ้าสองพรรคนี้มาเต็มก็คือ273นั่นเป็นเพราะว่า
อืม
มีในกลุ่มของคุณสันติพร้อมพัฒน์
ครับ
คุณวราเทพรัตนากรเขาบอกว่าเขาต่อสายแล้วก็เชื่อมโยงให้มาร่วมรัฐบาลได้แล้ว
ครับ
ทั้งที่เราเห็นดีลใหม่ของคุณอนุทินล่าสุดก็คือกลุ่มมะขามหวานกลุ่มเดียวกันนี่แหละ
อืม ครับ
ที่ไปได้ตำแหน่ง ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่เป็นที่ปรึกษา
อา
รัฐมนตรีมหาดไทยล่าสุดแต่ตอนนี้เขาบอกว่าในส่วนของเพื่อไทยเขาบอกว่าเขา
ครับ
connection มาได้แล้วมาร่วมรัฐบาลแล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ
อืม
ไทยสร้างไทย
ครับ
ค่ะ
เดิมเนี่ยไทยสร้างไทยก็อยู่แล้วแต่สถานะของพรรคเขาอยู่ฝ่ายค้าน1 เสียงแล้วก็มาบวกอีก5เสียงเขาบอกว่าคืนนี้เจรจาต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีกัน
อา ครับ อืม อืม
จะต้องเสร็จภายในเที่ยงคืน
ครับ
เทหมดหน้าตักสำหรับคนที่มาร่วมรัฐบาล
อืม
ยกเว้นเก้าอี้เดียวเก้าอี้มท.1ที่คุณประเสริฐบอกว่าพร้อมนั่งเก้าอี้ตัวนั้นแหละ
ครับ
ค่ะ
อันนี้สถานะตอนนี้แต่ถ้ามาไม่ครบ ทีนี้เสียงปิ่มน้ำมันจะลดลงในแบบรวมไทยสร้างชาติแบบครึ่งต่อครึ่ง
อืม
ประชาธิปัตย์ก็มีอยู่หลักๆคือ2กลุ่มแ
ครับ
ค่ะ
ต่ถ้าแบ่งจริงๆก็เป็น3กลุ่มเพราะมีกลุ่มผู้อาวุโสทางการเมืองของพรรคอยู่ด้วย
อา ครับ
กลุ่มหัวหน้าพรรคเพื่อนต่อ
อืม
กับกลุ่มเลขาพรรค คุณเดชอิศ
ครับ
อันนี้เป็น3กลุ่มแต่ถ้ามาเต็มๆก็เต็มแต่ถ้ามาแบบครึ่งๆก็ปิ่มน้ำแบบลด
อา ครับ
ลงจาก250ลดลดลบลบแบบนั้นล่ะค่ะ
ครับ
ค่ะฝั่งของคุณอนุทินหรือว่าพรรคภูมิใจไทยวันนี้ดูจะนิ่งๆนะคะ
ค่ะ
เขาจะสู้ไปในทิศทางไหนคะดูนิ่งๆแบบนี้
เอาจริงๆตอนนี้ก็คงต้องบอกว่าคุณอนุทินพรรคประชาชนและพรรคฝ่ายค้าน เขาเป็นฝ่ายค้านเต็มตัวแล้วแหละ
อืม
เพราะว่าแถลงการมาแล้วหนังสือลาออกมาแล้วเพื่อไทยเขาก็แถลงยืนยันในเสถียรภาพแล้วคืนนี้ปรับครม.การจัดสรรเก้าอี้
ไม่ง้อแล้ว
ต้องไม่งอแล้ว
อา
แล้วก็จะทำให้เสร็จภายในสัปดาห์นี้
ครับ
2 สัปดาห์คืออยู่ในกระบวนการทูลเกล้าอยู่ในกระบวนการให้ประกาศบังคับใช้
อืม
แล้วก็ไปเปิดสภากันเลยกับครม.แพทองธาร
ครับ
1/1 นิ่งๆแบบนี้ท่ามกลางคนที่บอกว่าคุณอนุทินคงไม่ดิ้นสู้แล้วแหละ
อืม
เพราะที่มองเห็นเวลานี้คือมิตรเทียมทั้งนั้น <laughs> มิตรเทียมทั้งนั้นแม้แต่ดิวล่าสุดก็ยังเป็นมิตรเทียม
ครับ
ที่บอกว่าไม่สู้แล้ว
อืม
ถ้าจะสู้ลองคำนวณดูถ้าจะสู้ในทางคณิตศาสตร์ระหว่างภูมิใจไทยกับประชาชน
ครับ
ภูมิใจไทยนั่งเก้าอี้นายกพรรคประชาชนไม่มีนายก
อืม
ไม่มีแคนดิเดตนายกที่จะไปเสนอโหวตก็ต้องได้กระทรวงเกรดเอไป
ครับ
แต่ว่าทั้งสองคนจะคานอำนาจกันเองทั้งสองพรรคจะคานอำนาจกันเองในการร่วมรัฐบาลงัดข้อกันไหม
อืม ครับ
อยู่กันได้นานไหมอันนี้เป็นอีกข้อสังเกตหนึ่งแต่สำคัญอยู่ที่พรรคประชาชน
อา ครับ
ที่สะท้อนออกมาตลอดทั้งวันทั้งคืนที่ผ่านมา
ค่ะ
อืม
คือยุบสภา
พรรคประชาชนเขาพร้อมเลือกตั้งเหรอคะ
อา
เขาบอกแบบนี้เขายุบสภาเขาเพราะว่าโพลออกมาแล้วว่าถ้ายุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่เขามาแน่
อา ครับ
อ๋อ
ถ้าเพราะฉะนั้นการยุบสภาคือทางออกของเขาแต่การยุบสภาไม่ใช่ทางออกของเพื่อไทยและภูมิใจไทยแต่ภูมิใจไทยเป็นฝ่ายค้านได้
อา ครับ
ถ้าจะลองดิ้นไปอีก
อา
ค่ะ
ดิ้นในแบบภูมิใจไทยที่ไม่มี พรรคประชาชนแต่
ประชาชน ครับ
มีพรรคร่วมเดิมที่จะออกมาจากเพื่อไทยมาร่วมกับภูมิใจไทย ไม่พอ
เสียงไม่ถึง
คณิตศาสตร์ทางการเมืองไปไม่ถึงโหวตไม่ได้แม้คุณอนุทินจะบอกว่าจะยกเก้าอี้ตัวนี้ให้พรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรครวมไทยสร้างชาติที่มีชื่อบัญชีนายก2ชื่อก็ไปไม่รอดเพราะว่าคณิตศาสตร์ทางการเมืองมันค้ำอยู่เสียงไม่พอจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้สถานะในเวลานี้ก็คือ
ครับ อืม ครับ อืม
ภูมิใจไทยประชาชนเป็นฝ่ายค้านอย่างน้อยๆก็234เสียง
ครับ
เพื่อไทยกับพรรคร่วมเดิม
อืม
ก็เสียงปิ่มน้ำแต่ลุ้นว่าจะปิ่มน้ำแบบไหนปิ่มน้ำแบบ270บวกลบ
ครับ
<laughs> หรือปิ่มน้ำแบบ240บวกลบ
อา
แต่ใน 240บวกลบเขาบอกว่ามีสสที่พร้อมจะโหวตให้เขา
ครับ อืม
ในพรรคฝ่ายค้านอยู่ด้วย
ครับ
แล้วก็ลุ้นกันต่อไปว่าถ้าจะอยู่ในแบบนี้จะเดินไปถึงไหน จะกอดคอกันได้แค่ไหนรับบทหนักก็คือการคลายปมความขัดแย้งไทยกัมพูชาเสี่ยงจะร่วงไม่ร่วงก็คือเปิดสภามากับร่างกฎหมายสำคัญสำคัญ
อืม อา ครับ
นอกจากนั้นก็คือคดีความทางการเมือง
โอ้
ซึ่งวันนี้ก็มีคดีใหม่มาอีกคดีเก่าที่ค้างอยู่ก็หลายคดี
ครับ
คดีของคุณพ่อนายก ก็หลายคดี 2คดีอย่างน้อยๆ
อืม
2-3 เดือนนี้เราจะได้เห็นความชัดเจนในคดีทางการเมือง
ครับ
อันนั้นก็เสี่ยงอยู่เหมือนกัน
ที่จริงถ้าฟัง คุณสวรักษ์วิเคราะห์เนี่ยตอนนี้ ทหารเนี่ยยังไงไม่รู้นะกองทัพอันนั้นก็ต้องวิเคราะห์แต่การเมืองเนี่ยฟังดูเหมือนคุณสวรักษ์วิเคราะห์ว่าไปได้
ค่ะ ก็ไปได้แต่จะไปได้แค่ไหน ไปได้
กี่เดือนอะ
เดือนกรกฎาคมเปิดสภามาความเสี่ยงเยอะเลยทีเดียว
ครับ อืม
แล้ว ภูมิใจไทยก็บอกเองว่าไม่ได้ไปแค่ไปในนามพรรคฝ่ายค้านนะเขาจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ใช่ไหมที่เราฟังเสียงกันเมื่อวานนี้พร้อมอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วนะ
เดี๋ยวจะซักฟอกเต็มที่เลยเหมือน
อ่า
แล้วคนในที่กลายไปเป็นคนนอกก็ฟังดูน่ากลัวอยู่นะ
กัน มิตรแท้มิตรเทียมของแบบนี้มันก็เปลี่ยนกันได้ตลอดนะคะแต่
ค่ะ
อืม
มีคนเขาบอกว่าอยู่ต่อยังไงก็อยู่ไม่ครบเทอมมันไม่น่าจะพ้นปีนี้ไปได้นะ
ก็เป็นไปได้เพราะว่าสภาเปิดมาก็3เดือนกรกฎาสิงหากันยา3 เดือนสำหรับการจะเสี่ยงล่วงหรือรอดในการโหวตร่างกฎหมายสำคัญสำคัญพอหลังจากนั้นงบประมาณ นี่ต้องใช้ในวันที่1ตุลาคม อันนี้แหละชัดเจนงบประมาณต้องผ่านแล้วต้องทำให้เสร็จแล้วถ้าไม่เสร็จไม่ผ่าน เป็นยังไงก็ต้องแสดงความรับผิดชอบ
อืม
ในขณะที่ คดีความทางการเมืองที่ยื่นวันนี้ถ้ายื่นวันนี้แล้วรัฐตัวนายกรัฐมนตรีจริงๆก็คือเรื่องของการทำให้สูญเสีย อธิปไตย
ครับ
ค่ะ
แล้วตามคำร้องต้องยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาตีความคำร้องนี้ถ้ารับเอาไว้ ก็เสี่ยงที่จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไหม ถ้ารอดก็รอดแต่ถ้าเสี่ยงก็คืออันดับแรกคือหยุดปฏิบัติหน้าที่
อืม
อย่างน้อยๆก็ต้องมีการไต่สวนกระบวนความกันเดือนหนึ่งก็น่าจะได้
ค่ะ
สำหรับคำร้องนี้ที่จะชัดเจนอีก2คำร้องอีกคำร้องที่จะตามมาก็คือมาตรา144 เรื่องโยกงบเรื่องใช้งบ
อืม ครับ
แล้วก็แจกเงินดิจิทัล
อ่า
อันนี้ก็อยู่ในปปช. ส่วนอีก2คดีของคุณพ่อนายก อันเนี้ยก็ไต่สวนกันทั้งคดี
ครับ
อาญามาตรา112ก็ไต่สวนกันสืบสวนสืบพยานกันทั้งเดือนกรกฎาคม
อืม
แล้วก็คดี การบังคับโทษ
ค่ะ
ไต่สวนกันทั้งเดือนเหมือนกันกรกฎาคมสิงหากันยาก็จะรู้ผลก็ไปชนที่กันยา ตุลาเหมือนเดิม
อืม
เอาให้3 เดือน4 เดือน
คือจะใช้คำว่าผ่าทางตันมันก็ดูอาจจะยังไม่ใช่ขนาดนั้นเพราะว่ามันมีอีกหลายด่านเหลือเกินรออยู่
ค่ะ ค่ะ
อ่า
นะคะขอบคุณคุณสวรักษ์ค่ะ
ขอบคุณครับ